นี่คือดวงรายปักษ์ 1-15 กันยายน 2565 ของชาวธาตุดินนะ พฤษภ กันย์ มังกร แล้วก็คนที่เกิดในวันจันทร์ แล้วก็วันพฤหัสบดี จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะ ขอดูพลังงานหน่อย 1-15 กันยายนนี้ชาวธาตุดินเป็นอย่างไร ต้องบอกเลยว่า 1-15 กันยายนนี้นะมันเหมือนกับว่าคุณมีสติมีสมาธิมีปัญญาในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการงานนะเรื่องของการเงินเรื่องของความรักมันเหมือนกับคุณมีสติค่อนข้างมั่นคงนะหยิบจับทำอะไรทำด้วยความระมัดระวังทำด้วยสติปัญญามันก็เลยจะทำให้คุณได้เจอสิ่งดีๆหรือเป็นไปได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน คิดทำการงานสิ่งใดสติปัญญามาสติมาปัญญาเกิดทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ส่วนในเรื่องของการเงินบริหารจัดการเงินดีใช้เงินอย่างรู้คุณค่ามีสติทุกการจับจ่ายใช้สอยทำให้คุณบริหารจัดการเงินได้ค่อนข้างดีส่วนในเรื่องของความรักจะพูดจะทำอะไรคุณมีสติทำให้ความสัมพันธ์นะมันค่อนข้างดีแล้วก็มีพลังงานดีๆต่อกันมากๆทีเดียวนะขอดูพลังงานเพิ่มนิดนึงสำหรับชาวธาตุดินนะ 1-15 กันยายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูอีกนิดนึงนะขอเปิดไพ่เพิ่มนิดหน่อย ต้องบอกว่าดูจากพลังงานนะอะไรที่มันไม่ดีผ่านพ้นไปเลยจริงๆนะในเรื่องการงานบางคนตกงานบางคนมีปัญหาในเรื่องของการงานบางคนมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยโอเคแต่มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะเดินผ่านจุดที่ไม่ดีไปแล้วนะไปสู่จุดใหม่ที่ดีที่เลิศนะการเงินที่เคยติดขัดคุณจะเดินผ่านจุดนั้นไป 1-15 มันเหมือนกับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแล้ว จากจุดที่ไม่โอเคไปสู่จุดที่ดีขึ้นตามลำดับส่วนในเรื่องของความรักถ้าติดขัดปัญหาอะไรบางอย่างมันเหมือนกับกำลังจะผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นใครที่ไม่ดีอาจจะออกไปจากชีวิตแล้วไปเจอคนใหม่ๆที่ดีกว่านะคะขอดูพลังงานเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน 1-15 โอ้โหต้องบอกเลย ชาวธาตุดินปรับตัวเก่งมากนะปัญหาอุปสรรคอะไรมันทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะภัยอันตรายใดๆอุปสรรคศัตรูอะไรทำอะไรคุณไม่ได้เลยคุณปรับตัวเก่งนะคุณมีสติมีสมาธิมีปัญญาในการใช้ชีวิตจริงๆไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักคุณมีสติรู้ตัวว่าคุณทำอะไรอยู่แล้วคุณค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ดีแล้วคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีทำให้อะไรที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตแล้วหลังจากนี้ไปชีวิตมันเหมือนกับว่าจะสดใสแล้วก็นำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จและก็สุขสมหวังตามที่คุณปราร